เยี่ยมตานี้กูมี
โยนี่
skin แล้วโว้ย เฮ้ยใครหิววะโอ้
ตายวะน่ะไม่ตายวะ
ไม่ตายไม่ตายโอ้ตายแน่นอนนะเฮีย ไอ้ได้น่ะ
เฮ้ย
ไอ้ เอาได้น่ะสวนดิ
เฮ้ย
สวนเออ
เออสวนในซื่อ
ได้อยู่
ถึงแม้มันจะได้เฟิร์สแต่ก็อย่างน้อยก็สวน
แต่ดาเวนน่ะ ดาเวนแม่งได้คิว ถ้าเมื่อกี้ได้พาร์ติออนด้วยนะ
อ๋อ
I don't follow trends, I make them.
เฮ้ยแม่งยังจะได้อีก
เออแต่ยูคิวแม่งแรงอ่ะดิ
โยนหาย
อ่า โอ้โห ฮีบไอ้
ผมไม่เอาเท้ากรอบไปก่อนเลยวะ โอ้ยเอ้ย ว่าอะไรไม่เป็นอย่างนี้ เฮีย อติว่า
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
โคตรสวยงามเฮีย เฮ้ สวยจัด เฮียเพื่อนน่ารักจัดเลยอ่ะ
ตีทุกตัวอย่างเงี้ยไม่
นี่
ตายอยู่แล้วอ่ะ วิ่งเข้ามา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  วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา เย้
ว้าตีไอสัตว์กูกดม้าใส่ด้วย
เฮ้ยแฟด แม่งแฟด
มัน AP มัน
มาแล้ว
AP ไม่แรงอะ มานาหมดแล้วอ่ะแล้วมันเล่น AP สงสารว่ะ เล่นจะนี่เล่นจะนี่ สวย <laughs> ใครมา
นะ
7 กับ 9เหรอ
Don't pray for me, pray for my enemies.
15 วิอันติ
หิวกูไหมจ๊ะ
โอ้โห
อ้อ เอาดิเอาดิเอาดิ มันมีตีนะ
ได้ ก็แค่หลบโป้งวะ
ได้ไม่ได้นะ
Nothing comes easy.
หรือได้วะ
That's why I do what I do.
โอ
เฮ้ยเกือบส้วย
ยเท่ เชื่อความเท่นี่มันคืออะไรกันนะครับ อีเอาไปเด็ก
หายตัว
Imagine a world.
ไปได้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 ครับ ฮัลโหล
เออ
Bye.
โอ้ยสัตว์เอาบับหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหไอสัตว์แฟดออก เฮ้ยเฮ้ยมีคนตีติด
Line them up.
อยากจะบวกกับหนึ่ง
แพนิออน เจ้ากูตีบ้านไอ้สัตว์ ไม่กูตีบ้านไอ้กูโปกบ้าน
Listen up.
กูดักไอ้ไม่ต้องไป นิดนึง
ได้ปะ
เออ
เฮ้ยเอ้ย W ไม่โดนได้ตอนนี้
Sit down.
โอเค เอ้ยมันอยู่ อ่ะ
Thank me after this is over.
ใครวะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่มี skill กูยัดใส่พันธีออนหมดแล้ว อ้าวโอ้ เออเออเอาดี เออ เออเออโดนตามต่ออีกที
อาติกูเพิ่งมา
สวยสวยไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรงามไอ้เหี้ย อ๋อสุดยอด
โอ้
เหี้ย
อ้าไม่ ชัดดาว
ไอ้เก้า
เอ้ย
เออไอ้สัตว์โอ้ยกูก็แรงกันนะ
โอ้ย
เอ้ย
เออ ครับ
อาทู
Heads up.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Killing spree. An enemy has been slain.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มงมงมง
ไอ้เหี้ยตอมเสือกูไอ้ตอมเสือครับ เอาล่ะเรามาเคลียร์ดาเวนกันก่อนดีกว่าตัวน่ารำคาญนะฮีแรงเกินมึงได้อยู่ไม่สุข มึงหรือกูกันแน่ที่อยู่ไม่สุขไม่รู้แหละแต่มึง
I'm ahead of my time, second to none.
นะ ไม่รู้
ออกไปก่อนเอาดิโดนตอมเซอร์กูช็อตไอ้เหี้ย แค่นี้พอ เชื่อพี่ก้าวหน่อยเชื่อพี่ก้าวหน่อย
โอ้ยไม่ตายเหรอ ยัง
พออย่าเลิกโยนเลยนะแม่งเกิด อยากตัดสักตัวก่อนนี่ จะ
โอ้ไปโดน
กลับมา
โอ้สวยจัด
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
หลบเลยที่อ่ะ
เย้ไอ้เหี้ยโคตรสวยไอ้สัตว์เมื่อกี้นี้ อีเลยจ้า คุ้มเลย
I got no time for funerals.
<laughs> อี <laughs>
What I dream for,
โอ้
how could you ignore the ones that are voiceless, scream from the poor? They only hear the score. I do it for the underground kings that don't need more. I'm kicking down your door.